นายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เดินหน้าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวของไทย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อร่วมงานสัมมนา Thailand Sustainable Tourism Conference สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พร้อมกล่าวบรรยายพิเศษในหัวข้อ ซอฟต์พาวเวอร์ กลไกการสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวไทย ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ศักยภาพของวัฒนธรรมไทย และอัตลักษณ์ท้องถิ่น เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ก่อนเป็นเจ้าภาพจัดงาน Global Sustainable Tourism Conference จี เอส ที ซี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการประชุมด้านการท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลก โดยปีนี้จังหวัดภูเก็ตจะเดินทางไปรับธงเป็นเจ้าภาพการจัดงาน จี เอส ที ซี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิจิ เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับแนวทางการท่องเที่ยวยั่งยืน สำหรับ จี เอส ที ซี สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายหลักในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยคำนึงถึงสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว พัฒนาแนวทางปฏิบัติที่ลดผลกระทบทางลบจากการท่องเที่ยว เพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้การประชุมดังกล่าวยังมีบทบาทสำคัญ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคธุรกิจท่องเที่ยวไทย ผ่านการนำเสนอแนวทาง การปรับตัวของผู้ประกอบการ การพัฒนารูปแบบ การบริหารธุรกิจที่ยั่งยืน และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ภาคการท่องเที่ยว สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาด ความผันผวนทางเศรษฐกิจ และความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ช่วยในการคิดแล้วก็ลองวางแผนดู แล้วก็มาสนับสนุนโดยภาครัฐ ดูซิว่าอะไรบ้างที่จะสามารถเป็นประโยชน์ต่อจังหวัด เป็นประโยชน์ต่อประเทศ แล้วก็มีงบประมาณในการที่สามารถใช้ได้อย่างสมเหตุสมผล เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ที่เราเคยรู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจประเทศไทยโตไม่ทันอาเซียนเขานะ นั่นแหละค่ะ ดิฉันเองก็พยายามจะย้ำเรื่องนี้กับสำนักงบประมาณว่าเราต้องประหยัดคอสด้วย แต่ก็ต้องใช้เงิน สลับมาที่การลงทุนภาคการลงทุนนี่แหละ เพื่อให้เงินมันหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นมากๆ การท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่สามารถจะเดินทางคนเดียวโดยรัฐได้ ต้องอาศัยภาคเอกชน ภาคประชาชนร่วมมือกัน ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศของเราให้ครบทุกมิติ ครบทั้งวงจร เพื่อที่จะครบมาถึงคนมาถึงปุ๊บ ประเทศไทยนี่แหละคือคำตอบของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้เขามาที่ไทยครบจบที่เดียว แต่จะไปจังหวัดไหนก็ได้ เรามีทุกๆอย่างที่พร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น festival ที่จัดทั่วๆประเทศนะคะ กระจายตลอดทั้งปี อันนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมอยู่ว่าอยากให้นักท่องเที่ยวมาที่ประเทศไทย และสามารถเที่ยวได้ทุกช่วงของปี ไม่ต้องมี low season กันอีกต่อไป
ทั้งนี้หลังจากพิธีเปิดงาน นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการประชุมหารือเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยคาดว่าการหารือครั้งนี้จะนำไปสู่มาตรการเชิงรุกในการพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไป